กรอบออกมานะคะกรอบหิมะออกมาแล้วก็อยากจะชิมนะคะว่ารสชาติของหิมะมันเป็นยังไงก็กำลังจะเอาแบบว่าเข้าปาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tui lifestyle ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมคะ วันนี้นะคะตุ้ยจะมาเล่าประสบการณ์ของตัวตุ้ยเองนะคะ ตอนที่มาอยู่ประเทศอังกฤษใหม่ๆนะคะ ตุ้ยมาอยู่ประเทศอังกฤษตอนพศสองพันห้านะคะ ตอนนั้นก็ยังไม่มีสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ยังไม่มี Facebook ยังไม่มี YouTube นะคะ หรือว่าสื่อต่างๆนะคะ ก็จะมีความรู้เรื่องต่างประเทศนี่น้อยมากๆเลยนะคะ หาข้อมูลได้ได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ เหมือนทุกวันนี้เป็นสาวบ้านนอกนะคะ ที่ขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งแรก จำได้ว่าตอนนั้นขึ้นเครื่องบินของสายการบินสวิสแอร์นะคะ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกก็อาหารนะคะ พูดถึงเรื่องอาหารอาหารอร่อยมาก อาหารบนเครื่องบินอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วเวลาเขาเสิร์ฟอาหารนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟเครื่องดื่มด้วย แล้วเวลาเขาเสิร์ฟเครื่องดื่มนะคะ ก็อยากลองไวน์แดง <laughs> ก็เวลาเขาเข็นรถมานะคะ จะเข็นเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆ มาจะถามว่าคุณต้องการดื่มอะไร ตุ้ยก็จะบอกว่าต้องการไวน์แดงค่ะ อ่า เขาก็ให้นะคะ จะให้เป็นขวดเล็กๆแค่นี้นะคะ ไวน์แดง ณ ตอนนั้นนะคะ ตอนที่เสิร์ฟเขาจะให้มาเป็นขวดเลย แล้วเขาก็จะไม่ไม่เปิดฝานะคะ ไม่เปิดฝาเหมือนทุกวันนี้นะคะ สมัยนี้เขาจะเปิดฝาให้เราเลยนะคะ สมัยก่อนก็คือยกให้เป็นขวดเลย ตุ้ยก็เอาแอบเก็บไว้ในกระเป๋านะคะ <laughs> ตุ้ยก็แอบเก็บไว้ พอเขาผ่านเข้ามาเราก็บอกเขาอีกว่าฉันต้องการไวน์แดง <laughs> ก็เก็บไว้ตอนนั้นเท่าที่จำได้ก็น่าจะประมาณ ห้าถึงหก ขวดนะคะ ที่ที่ได้กลับบ้านมานะคะ ก็ ก็เป็นประสบการณ์การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะคะ เสร็จแล้วพอมาถึงประเทศอังกฤษนะคะ ก็ อากาศก็เย็นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็ปรับสภาพไม่ได้ สิ่งที่แปลกใจนะคะ ตอนที่มาถึงปุ๊บ รู้สึกหิวน้ำค่ะ เพราะว่ากระหายน้ำมากๆเลย ลงจากเครื่องบินมานะคะ แล้วรู้สึกว่าคอแห้ง จริงๆเวลาเราขึ้นเครื่องบิน เราต้องดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ ตอนนั้นก็เหมือนร่างกายขาดน้ำ ก็ ก็หาน้ำดื่มนะคะ ก็ เอ๊ะ ทำไม บ้านฝรั่งไม่มี ไม่มีขวดน้ำดื่มเลย ก็ตอนนั้นก็เขาก็บอกว่า แฟนก็บอกว่า เออ เขาก็เปิดน้ำก๊อกให้กินนะคะ ฝรั่งอังกฤษนะคะ ดื่มน้ำก๊อกนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีบางส่วนนะคะ ที่เขาดื่มน้ำเป็นขวดนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เลยเขาดื่มน้ำ น้ำจากก๊อกนะคะ ก็ ก็เป็นเรื่องแปลกมากๆนะคะ สำหรับตุ้ยณตอนนั้นนะคะ ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆ เสร็จแล้วนอกจากเรื่องของน้ำดื่มนะคะ ก็เข้าห้องน้ำนะคะ ประเทศอังกฤษ ไม่มีที่ฉีดก้นนะคะ ไม่มีน้ำฉีดก้น ใช้แค่ทิชชู่เท่านั้นนะคะ ในห้องน้ำ ก็เข้าห้องน้ำครั้งแรกนะคะ ก็มองหานะคะว่าเออที่ฉีดก้นอยู่ไหน <laughs> ก็ ก็ปรากฏว่าก็ก็ต้องใช้ทิชชู่นะคะเดี๋ยวเราก็ปรับตัวนะคะ นานๆไปเราก็เริ่มชินนะคะ กับการที่ไม่มีที่ฉีดก้นนะคะ ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตอนนั้น ตอนนั้นตัวยังอยู่กับแฟนเก่านะคะ แล้วแฟนเก่าเขาจะให้เป็นเป็นเหมือนเหมือนแบงค์นะคะเป็นเป็นธนบัตรของประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ วางเอาไว้นะคะ ให้ไปซื้อกับข้าวหรือว่าหิวอะไรให้เราเดินไปซุปเปอร์มาร์เก็ต ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ ก็เดินประมาณ สิบ นาทีนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ไม่เคยใช้เงินต่างประเทศนะคะ ก็ถือแบงค์ไปนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไป ไปซื้อของไปซื้อของก็เงินใช้เงินไม่เป็นนะคะ ก็ก็งงๆนิดนึงก็หยิบหยิบหยิบของมานะคะ ก็กะประมาณว่าไม่ให้เกินเงินที่ถือมานะคะ แล้วก็ไปจ่ายไปจ่ายเงินที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ประเทศอังกฤษนะคะ คุณต้องแพ็คของเองนะคะ พนักงานไม่ได้แพ็คของให้ ซึ่งก็ ไม่รู้เรื่องนะคะ เขาก็สแกนสแกนนะคะ สแกนเสร็จแล้วตุ้ยก็ยืนเฉยนะคะ เอ๊ะทำไมเขาไม่ใส่ถุงให้เรา สักพักหนึ่งพนักงานก็ยื่นถุงให้นะคะ ให้เรามาแพ็คเอาเองนะคะ พอจ่ายพอถึงตอนจ่ายตังค์นะคะ ตุ้ยก็ยื่นเป็นแบงค์มาให้ แล้วก็จะมีเศษเหรียญนะคะ เศษเหรียญต่างๆ ก็ ก็ไม่รู้นะคะ ราคาเท่าไหร่เขาบอก เออ ก็ยื่นแบงค์ให้ไปนะคะ แล้วเขาก็ทอนมาเป็นเหรียญ เหรียญนั้นตุ้ยก็กำเก็บเอาไว้นะคะ ปรากฏว่าเวลากลับไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอีก ก็ไม่กล้าใช้เหรียญนะคะ เพราะนับเหรียญไม่เป็นค่ะ เหรียญนะคะก็จะมีเหรียญพาวนะคะ เหรียญห้าสิบเพนเหมือนเหรียญสลึงบ้านเราเนี่ยค่ะ แล้วก็มีเหรียญสิบเพนเหรียญยี่สิบเพน เหรียญสตังค์อย่างเงี้ยค่ะหนึ่งเพนเหรียญห้าเพนก็ณตอนนั้นไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วก็เวลากลับไปนะคะก็ใช้แต่แบงค์อย่างเดียวปรากฏว่าตุ้ยหอบหิ้วนะคะ เหรียญมาเต็มกระเป๋า เหรียญเต็มกระเป๋ามาก คือไม่ได้เอาเหรียญเอาเหรียญใช้เลยเพราะว่าใช้ไม่เป็นนะคะ ก็ปรับตัวอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ใช้วิธีการที่นับนับไว้ทีละห้าปอนด์ห้าปอนด์นะคะโอ้ยว่าไงกิสโมเสียงน้องหมา <laughs> ค่ะตุ้ยก็นับเหรียญเอาไว้ทีละห้าปอนด์หน้าห้าปอนด์นะคะ จับใส่ถุงนะคะ แยกแยกเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงนะคะ เวลาไปถึงปุ๊บเวลาเขาบอกราคาก็ก็คือเท เหรียญออกจากถุงนะคะ แล้วก็ยื่นให้พนักงานอย่างนั้น แล้วก็ให้พนักงานช่วยนับให้นะคะ ช่วงช่วงแรก ๆ เลยก็น่าอายนิดนึงนะคะ แต่ก็ ก็พอเริ่มปรับตัวได้แล้วเราก็ก็เริ่มชินนะคะ ก็เริ่มใช้เงินที่บ้านเขาได้นะคะ ค่ะนอกจากซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ต้องแพ็คถุงเองแล้วนะคะ เวลาไปเติมน้ำมันรถที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ก็ไม่มีพนักงานเติมให้นะคะ เราต้องเติมเองนะคะ ก็เป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราเรียนรู้เราต้องหัดหัดเติมน้ำมันเองนะคะ เพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยนี่คือสะดวกสบายมากๆเลยก็คือ จอดรถเสร็จก็มีคนเติมให้ แต่อยู่ที่นี่จอดเสร็จเราต้องเติมเองนะคะ ต่อให้แต่งตัวสวยๆหรูๆแค่ไหนรถหรูแค่ไหนนะคะ เราก็ต้องเติมน้ำมันเองนะคะ ค่ะแล้วอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ ตอนที่ตุ้มมาอยู่ใหม่ๆ ก็เวลาเข้าไปซื้อของที่ร้านอาหารนะคะ ตามร้าน gift shop ตามตาม shop ต่างๆนะคะ เวลาเข้าไปแล้วพนักงานนะคะที่ที่ร้านเขาจะทักทายนะคะ อันนี้คือเขตบ้านที่ตุ้ยอยู่นะคะตุ้ยอยู่เขตเบอร์มิงแฮมนะคะ เขาก็จะเข้าไปแล้วเขาก็จะทักคำว่า are you alright are you alright Bob ก็อืม งงง แปลว่าอะไร
Hello.
แต่เขาถามว่า are you alright ตอบว่ายังไง
Something Birmingham. You're right. <laughs>
พูดใหม่สิ
You're right.
Are you alright
You're right.
ตอบว่ายังไง
Alright, thanks you. <laughs>
<laughs> พูดแบบช้าๆสิ
Alright, thanks. Are you?
จริงๆน่ะถ้าเราเรียนที่เมืองไทยมันมีแต่คำว่า how are you
อ๋อ เขาไม่ค่อยใช้กันที่นี่ You're right.
แล้วตอบว่ายังไง
เอ่อ alright thanks. Are you? Or หรือว่าตอบว่า I'm alright thanks. Are you? เหมือนแบบว่าเราไม่ต้องพูดคำว่า
เออ
I ก็ได้ เอาตอบแค่ alright thanks. Are you?
เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วถ้าเขาถามว่า are you alright กับผู้หญิงล่ะ
เหมือนเขาอาจจะพูดว่า you're alright bab or หรือว่าเขาอาจจะพูดว่า are you alright darling เหมือนเขาเขาแบบว่าเปลี่ยนคำอะคำท้าย
<laughs> เออ แล้ว
เหมือนเขาอาจจะพูดว่า sweetheart that's a popular one เหมือนอันนี้มันมันเขาเขาใช้กันเยอะเอ่อ
อืม
sweetheart แล้วก็ darling lovely honey or hun เขาใช้กันอยู่
แล้วกับผู้ชายล่ะ
ผู้ชายก็ alright mate คำว่า mate อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ส่วนใหญ่เขาจะเขาจะพูดคำว่า mate กัน
เออ
เนาะแต่คิดไม่ออกอะอย่างอื่นแค่นี้เนาะ
ประ ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่
โอเค
<laughs>
ค่ะแล้วคนอังกฤษนะคะใช้คำว่า sorry thank you excuse me เยอะมากๆเลยค่ะ เวลาเขาจะเดินขอทางอย่างนี้นะคะ รู้ว่า เขาให้ทางเราก็บอกว่าเออ sorry หรือว่าไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ เขาจะ say sorry ก่อนนะคะ หรือว่าถ้าถ้าเราให้ทางเขาเหมือนเหมือนว่าเราเดินทางแคบๆ แล้วเราให้ให้เขาเดินไปก่อน เขาก็จะ say thank you กับเรา ซึ่งคำ thank you คำ sorry คำ excuse me นี่ใช้บ่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนที่ตุ้ยมาอยู่ใหม่ๆนะคะ มันเป็นเรื่องแปลกสำหรับตุ้ยมากๆเลย ฝรั่งอังกฤษนะคะ ล้างจาน ฟองเยอะๆ แค่นี้นะคะ ล้างจานฟองเยอะๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาบอกว่าสะอาดแล้ว ซึ่งเราก็แบบ อืม excuse me ฟองยังเต็มจานอยู่เลย <laughs> ก็พอเขาล้างเสร็จนะคะ ฟองเต็มจานแล้วเขาก็เช็ดนะคะ เช็ดเอาฟองออกให้หมดนะคะ เช็ดจานให้แห้ง แล้วก็เอาเก็บเข้าตู้เลยค่ะแล้วก็เรื่องของเทศกาลฮาโลวีนนะคะ ซึ่งตุ้ยก็ไม่เคยมีความรู้เรื่องเทศกาลฮาโลวีนเลย รู้แค่ว่าเป็นเทศกาลคนแต่งตัวเป็นผีนะคะ วันนั้นเป็นวันฮาโลวีนแล้วทีนี้จะมีเวลาวันฮาโลวีนนะคะก็จะมีเด็กๆนะคะ แต่งตัวเป็นผีมามาเล่น trick and treat เขาก็จะมาเคาะประตูนะคะ แล้วแล้วเราก็จะให้ช็อกโกแลตหรือว่าให้ขนมเด็กๆไปนะคะ ตุ้ยไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แล้วตุ้ยก็อยู่บ้านคนเดียว พอมีเด็กๆมาเคาะประตูตุ้ยก็ว่าอ้าวไม่รู้ เออทำยังไงดี ฉันไม่มีช็อกโกแลตอะไรให้ ตุ้ยก็เลยไปหยิบสตังค์มานะคะ ให้ไปเหรียญหนึ่งปอนด์ตอนนั้นตุ้ยไม่มีช็อกโกแลตไม่มีขนมให้นะคะ ตุ้ยก็เลยไปหยิบเหรียญหนึ่งปอนด์มา เออก็ให้เข้าไปแล้วก็ปิดประตูสักครู่หนึ่งก็มีเสียงเคาะประตูมาอีกอ่ะคนที่สองอ่ะให้เป็นเหรียญหนึ่งปอนด์ไปอีก แล้วเริ่มมาคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าคือเยอะมากๆเลย <laughs> ซึ่งปกติเขาจะให้เป็นช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าตัวตัวเองเนี่ยให้เป็นเงิน แล้วเด็กๆก็คงแบบว่า เห็นว่าเอ้ยบ้านนี้เขาให้เงินนะ ก็คือแบบไปตามเพื่อนๆมาแล้วก็คือมากันเยอะเลยค่ะ ปรากฏว่าเงินหมดนะคะตุ้ยต้องปิดไฟหน้าบ้านนี้แล้วปิดประตู <laughs> ปิดประตูก็คือแบบว่าไม่ไม่เปิดประตูให้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะก็เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งนะคะ พอปีต่อๆมานะคะตุ้ยก็เตรียมเป็นช็อกโกแลตเป็นขนมหวานเป็นลูกอมแทนนะคะ แทนที่จะให้สตังค์นะคะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ตุ้ยมาอยู่ใหม่ๆนะคะ เราก็ตอนที่อยู่เมืองไทยตุ้ยจะชินกับว่าเออเรามีเซเว่นอีเลฟเว่นหิวเมื่อไหร่ก็ก็คือเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นก็ก็ได้กินอาหารแล้วเราแถวบ้านเราก็มีเหมือนตลาดนัดมีไนท์บาซ่าสามสี่ทุ่มก็ยังมีอาหารกินอยู่ แต่พอมาอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ ทานอาหารฝรั่งแล้วมันมันไม่อยู่ท้องนะคะ มันจะหิวตลอดเวลา เพราะว่าเราเคยชินกับอาหารไทยอย่างเงี้ย ก็ที่ประเทศอังกฤษก็มีมี fish and chip มี take away นะคะ ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่ก็คือว่าหากินยากแล้ว ก็อยู่ที่นี่นะคะ ถ้าอยากกินอะไรก็ต้องหากินเองนะคะทำกินเองก็ไม่มีตลาดนัดไนท์บาซ่าไม่มีอาหาร overnight เหมือนบ้านเรานะคะ ค่ะเดี๋ยวตุ้ยจะเล่าประสบการณ์ตอนที่ตุ้ยเห็นหิมะครั้งแรกนะคะ ตอนนั้นตุ้ยก็ทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งนะคะ ก็ เพื่อนๆที่โรงงานเขาก็รู้นะคะ ว่าตุ้ยยังไม่เคยเห็นหิมะนะคะ เพราะว่ามามาอยู่ประเทศอังกฤษเป็นปีแรก เขาก็มาเรียกตุ้ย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 มาดูนี่สิหิมะตกแล้วก็ หัวหน้างานแล้วก็เจ้าของโรงงานเขาก็ไม่ว่าอะไรนะคะเขาก็อนุญาตให้ตุ้ยวิ่งออกไปข้างนอกนะคะ ไปดูหิมะนะคะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ได้เจอหิมะดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็กอบออกมานะคะ กอบหิมะออกมา แล้วก็อยากจะชิมนะคะว่ารสชาติของหิมะมันเป็นยังไง ก็กำลังจะเอาแบบว่าเข้าปาก เพื่อนบอกว่า ไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้หิมะห้ามกิน <laughs> ก็คือแบบว่าเปิ่นมากๆเลยจ้า ก็คือแหม ก็อยากจะชิมนะคะว่าหิมะรสชาติยังไง แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าหิมะกินไม่ได้นะจ๊ะ ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ฝรั่งเขาไม่สามารถนั่งได้เหมือนเรานะคะ ก็คือนั่งยองๆนะคะ ตุ้ยก็ จำได้ว่าตอนนั้นปลูกดอกไม้นะคะ ในสวนหลังบ้าน แต่ว่ารั้วหลังบ้านก็คือเป็นรั้วต่ำๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังบ้านหลังเก่าตุ้ยก็จะเป็นเหมือน park ที่คนเขามาเดินเล่นนะคะ เขาก็คนที่เดินตามตาม park นะคะเขาก็มองมาเห็นตุ้ยนะคะ แล้วก็เห็นตุ้ยนั่งยองๆกำลังปลูกดอกไม้อยู่เขาก็มาว่าอุ้ยเธอ เธอนั่ง ท่ายองๆได้ไงเขาบอกว่าเขาไม่เคยนั่งเขานั่งไม่เป็นนะคะ ฝรั่งบอกว่าเขาไม่เคยนั่งยองๆ เวลาเขาจะนั่งปลูกดอกไม้หรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะใช้หัวเข่านะคะ support วางลงกับพื้นนะคะ ก็จะ support อย่างนั้นนะคะ ถ้านั่งยองๆแบบเราเขานั่งไม่ได้ การนั่งยองๆของเรานะคะ เป็นเรื่องแปลกมากสำหรับฝรั่งค่ะทุกคนนี่ก็คือประสบการณ์ของตุ้ยนะคะ ตอนที่ตุ้ยมาอยู่ประเทศอังกฤษใหม่ๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีประสบการณ์อะไรนะคะ ก็สามารถแชร์ประสบการณ์ได้ คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างเลยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ก็ เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ